ดำดงพูดดำดงให้ฟังหน่อยมาเลยหนูไหวอยู่แล้ว
เอา ตกลงนี่มาดูอรไทยหรือมาดูใคร
มาดูพี่ต่ายในร่างดำดงค่ะ
มาเลย ไหวอยู่ละ
ไงอ่ะ
เอาดังๆ เอาดัง
คิดนานจะบ้าตายอยู่ละ อะไรมาเนี่ยไปดูอะไรมา
เอาโบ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 สองอันไหม
ฮะ
ติดหัว แล้วเดี๋ยวเอาลิปสติกขึ้นมาทาให้
เอาเอามาแต่งหน้าใหม่เลย ฮะอันนั้นดำดงอันนี้ดำนา โอ้โหมา จะดูสิว่า ดำดงข้างหน้านี่จะสู้บนเวทีได้ไหม มาเลย ไหวแล้ว หน้าเวทีไหวบ่จ้า ขออนุญาตเป็นกำลังใจสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานสุขุสุขคนเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ